ก็ได้
ครับเอา
คือของตอนนี้
มาครับ ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเด้อครับเด้อ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
มานี่เอ้ยมานี่เอ้ย
ไม่กล้ามาจะอ้วนอยู่
ปีหมาเอ้ยมานี่เอ้ย
โอ้
ยังกลับบ้าน
แม่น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 เลยแล
มานี่เร็ว
อ้วน้
ว
อ้วนอยู่
ได้ยารอเด็กน้อยมานั่นนะแล้วรถเก๋งสองอย่างปู่
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
รอแกงแป๊บนึง เอาเลยก่อน
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน
ไปเลยเอาตะเพียงใส่เนี่ยเดี๋ยวจะตักแล้วก็พอ
จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ปลาหน่อยมาพอดี
อืม
ไหนเราแกงหมกซองยังไม่ตัก
กำลัง
กำลังกำลัง กำลังกำลัง
ขนมตัก
อ้าวถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วเอาเลยฉันนะครับเนาะ
ลดเสียงลงหน่อยตรงนี้ ไม่อยากลดเสียงลง
ได้ยินไหมล่ะเดี๋ยวที่ นั่นนี่
ได้ยินอยู่ อยากให้มันวางลงจอ
เขาเอาแกงหมกซองใส่หมูไก่ เอาชามออกเอาชามออก
มะขามพอมะขาม
เออ เออตบมือโอ้ ดูแล้ว
โอ้รถเป็นแต่น้อย
หลวงพ่อนี่คือเปิดเพลงเสียงดังแท้ นี่ตำรวจนั่งอยู่นี่
ตำรวจ
ตำรวจกลัวไหมกลัวตำรวจอ้วนไหมนี่กลัวไหม กลัวไหม
แทงหัวไม่กลัวหรอกเออ
สายหัวคือ จ่าก็ไม่กลัว
เสียใจด้วย <laughs> รอได้คนเดียวแค่นุ่นแล้ว
เจ็บเนี่ยกลัว
โอ้ โห
เปิดลิฟต์เลย
รอได้คนเดียวแค่นุ่นเลยใช่เลยโอ
เออ อ้วนไม่มีกลั
อ้วน
้
วแล้วนี่
ไปกับปูมันแหละ
อ้วนกว่านี้ก็ไม่กลัวกลับแล้ว
กลับแล้ว
ครับแบบนี้คนนั้นน่ะ
กลับแล้ว
ไปแล้ว
เบิดทีเดียว
ไปก็ปูแล้ว
อืม
ก็เป็นรอมาตั้งแต่เด็กหน่อยเลย
เออแล้วกลับไปหลอกเกาะทำไม
ใช่
เพื่อนมันว่าตำรวจอ้วนเห็นเด็กน้อย
เลย เลยกลัวติดใจฝังใจเลยทีนี้
เห็นเด็กน้อยเห็นไหมพุงใหญ่นั่นน่ะเลยหลานผัวใหญ่เลย
อืม เอาเป็นนิดหน่อยแต่ก่อนก็แบบนี้เนาะคนเฒ่าแถวบ้าน ทำท่าบิดพุงบิดนั่นที่ ตอนทำมือที่ตอนที่อะไรโอ้ยสำนันก็กลัววิ่งจน ทำปากบิดปั๊บก็มัดตอนก็น่าว่าวิ่งไปเต็มที่
ชื่อตักปนเนาะว่ะ
มา โยมมาแต่ไหนด่วนๆอีกคันหนึ่งนั่นเนาะนั่น มา กำลังมาจอด มายังทันหลวงปู่กำลังฉันพอดี ถ้าจะมา ถวายภัตตาหาร
แม่น
หาถุงห่อหรอกเว้ย
ฮะ
ต้องกินเข่าไปแล้ว
ทำไม
ห่อปลาไปกิน
ที่ไม่กินเขา
บอกกินแล้ว
อ่ะ ฉันหาเอาเองเด้อถุงฉันไม่เห็นเห็นถุงผู้กองไม่ได้ซื้อถุงมาไว้
อืม ไม่ได้คือ
ชุดส่วนมันหมดแล้ว เอาใส่นั่นไปหม้อน้อยก็ได้เป็นโต๊ะก็ได้ เป็นโต๊ะลายเก็บ
เดี๋ยวจะหามาไว้
ถุงไม่มี
5 คูณ 8 6 คูณ 9
เป็นโตอยู่ใน
ไอ้เป็นตัวไปเป็นตัวตรงเทไป
ตู้เย็นสองสายสามสาย
เออห่อต้มหม้อละเอียด
เป็นตัวท่องถือครับไทยบินอู้ด้วยนะโอ้ยอยู่ในใต้นั่นจะเอากี่เผานั่น
สามชั้น
อะไร
เป็นตัว
โอ้โห
หลายกว่าตลาดอีกนั่น
หลวงพ่อที่ไว้ให้เขาไม่มีคนเอาไปจักที
<laughs>
ใส่ชูรสไปพร้อมไหม
ไว้ใส่เวลาปรุง อ้าวหลวงปู่กำลังฉัน
ผมไม่ต้องปู่ ร่างผมพอดีนี่แหละ นี่ว่าแวะพุ่งออกนะ มันแวะพุ่งออกโอ้ยกินนอนได้แต่มันมากตัว
ถ้าฉันถ้าที่แวะครึ่งหนึ่งเนี่ยแวะครึ่งหนึ่งเด <laughs> มันจะได้มีรสชาติไง เออ
แวะครึ่งนึงเลยแวะครึ่ง
ใช่มันจะมีรสชาติขมแทนเพียแทนอะไรเข้าว่ากันนะเออ
มันผมไปแล่มไปแล่มนะพอดีเลย
ใช่ใช่ คือถ้าลองเราแวะหมดมันก็จะไม่มีรสขมไง
12เราไปกินต้มอึ่งหยุดเป็นสาม
ช่วงนี้หลายๆพื้นที่เห็นลงเฟซลงนั่นเฮ็ดโอ้ย ทั้งหิวทั้งหาบเอา อาหารธรรมชาติ เริ่มมา
มันเป็นไง
ยังไม่ได้เขาปลาเขาไอ้นั่นรู้เลยแถวเขตทางนี้เดี๋ยวจะลองเขาดู ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
เฮ็ดโคกเฮ็ดดงก็หาขาย
โต
โอ้โห
หลายกว่าตลาดอีกนั่น
หลวงพ่อที่ไว้ให้เขาไม่มีคนเอาไปจักที
<laughs>
ใส่ชูรสไปพร้อมไหม
ไว้ใส่เวลา
ปรุง
นั่นไม่เวลา
ดีไหม
เขา มานิมนต์แล้วจะเอาขอปินโตจะถวายปินโตอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถวายของเป็นตัว
ทำบุญเราเป็นโตเลยเวลาตายจะได้มีเป็นโตใส่เขาไปกินหมดเรื่องตาย
แกนี่นั่นดาแกฝักเข่าพอดีเลย
เอาเขาพี่โตนึงเนาะ
ตัวนึงแล้วไม่ได้เอาเข่ามาวันนี้เลย
เอาเขาไปเป็นโตนึง
เดี๋ยวทองเราไม่เอานี่จะขัด
พอดีแหละท้องหน้าเนี่ย
ของเถาเด้อทางนั้น
เออของเขาใช่ให้ครบ
เอาไปฝากตัวน้อยนะฝากนางน้อยนะ
กินอะไรไปละเอามาเลยกัน
ตรงนั้นคือมาครบทีมกันเถอะละนะ ว่าที่มันวันนี้คือมาครบทีมกันเถอะ ไม่นะว่าคือมาครบทีมกันเถอะนั่นน่ะ
ครบทีมเลย
กัน
นับเปียกกับแมนกัน ตัวหน่อย มาแต่ก็ไม่กินเขาเองหรอกนับเปียกกันเองแมนนับเปียกกินไปบางที
กินเขาแล้ว กินยาเขากินยา
กินเขาก็ว่า
ความดันเบาหวานอะไรของเขา
ผมไม่ได้ไปหาหมอสักที
กินเขา
ตัวน่ารักนี่
คือก่อนจะใส่ปุกองใส่พี่โตนี่ดิ บอกเอาไว้ใส่นี่ก็ได้มันไม่ต้องมากินหรอกพี่โตวัดไว้กิน
ยายดีหนึ่งวันเต็มเลย วีใกล้ๆถาดหนึ่งยาย <laughs> หนึ่งวัน <laughs> กับยังเยอะเลย
วัน
โอ้
ผู้กองกินกันนี่หรือกิน
หน้าฝนหน้าฝน มะม่วงเริ่มสุกเริ่มนี่แมงวันก็เบยไม่ต้องห่วงแล้ว
มันหนามะม่วง
ครับ
แมงวันแมงมีเต็ม
ใช่ครับ อ้าวหลวงปู่กำลังฉัน
ผมไม่ได้ปลูก ร่างผมพอดีนี่แหละ นี่ว่าแวะพุ่งออกนะ แวะพุ่งออกโว้ย